เบาๆเด้อลูกพี่ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตาม ดั้มซิ่งนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ให้เสี่ยคริสมาเกี่ยวให้นะครับ วันก่อน dc เจ็ดสิบมาเกี่ยวนะครับได้สองรอบนะรอบเดียวครับ ว่าเกี่ยวไม่ได้นะน้ำเยอะ ไปทำเสี่ยคริสแล้วครับว่าลงได้ลงได้เอาจัดเลยครับ เพราะว่าน้ำเยอะนะ เกี่ยวได้ก็จัดเลยครับ จัดเลยหัวหน้า โอ้ โอ้แสบหูครับ โอ้โคตรนิ่มครับ โอ้เสียงข้าวขึ้นตู้อยู่นะ โอเคไหมหัวหน้า โอ้ รถร้อยห้านี่เกี่ยวสบายเลยครับดู
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นแรงใจให้กับทีมงานลูกทุ่งศิลปะไทยหน่อยครับ ครับ
อ๋อใครหัวหน้าชน
ครับอย่างนี้
มันเป็นข้าวเหมือนนาปังนะครับ เอาพันข้าวนาปังมาใส่ ก็ให้เสียคลิปมาดูแล้วครับว่าลงได้ผมก็ให้ลงเลย แล้วจะของรถเกี่ยวนะ แต่ปีนี้ถือว่าพร้อมครับตัว เรือ วิ่งดีมากครับคอปากนี่เงียบกิ๊บเลยไม่มีเสียงเลยพวกกางเกงนี่ชิดไหลแล้ว ยับเตอ ร้อยห้านี่ปากนี่ใหญ่เท่ารถใหญ่เลยนะ แต่เสียดายตู้เล็กไปนิดหนึ่งครับ แต่เกี่ยวข้องดีนะ วิ่งนี่จวดเลย โอ้ เดินยากนิดหนึ่งครับมันจะเดินตามรถมันเดินไม่ได้หรอกไม่ทัน สุดจัดลูกพี่ เร็วแรงครับปีนี้พร้อม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ